สวัสดีครับพบกับสวนบอนไซแคคตัสอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูแคคตัสกันบ้าง วันนี้เป็นลูก แอ ล บี แท้เมล็ด เพาะเองแต่ซื้อเมล็ดเข้ามาครับ อันนี้ น่าจะคุ้มอยู่เพราะสิบสามภูมีประมาณเก้าถึงสิบต้น พี่ใหญ่ประจำสวนครับอันนี้ แต่กระด่างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้เป็น แอ ล บี สิบสามภูลูกคิดครับ ไม่รู้จะจ่ายหนอคิดไหม อันนี้เป็น แอ ล บี ส้ม หัวเสียโดนเพี้ยลง แต่ก็เก็บหนอได้เรื่อยๆ อันนี้เป็นยิมโนด่างธรรมดาครับ อันนั้นก็ยิมโนด่าง กำลังทำเมล็ดครับปีนี้ น่าจะได้เยอะพอสมควรอยู่ อันนี้ก็ยิมโนด่าง อันนี้เป็น เสือ เสือส้ม โดนแดดจัด อันนี้ เค สาม อันนี้ แอล บี ไม่ค่อยให้ฝักเลยครับ ผสมก็ไม่ค่อยติด แต่พี่น้องมันอีกสามต้นติดดีอยู่ครับ อันนี้เป็นสิบสามภู ลูกตัวส้มเมื่อกี้ครับ แม่สิบสองจะจ่ายหน่อสิบสามภูมา ต้นนึง พี่น้องมันผมขายหมดแล้วมันเป็นสิบสองภูเหมือนแม่ แต่เหลือสิบสามภูไว้ อันนี้เป็นพิงค์ไดมอนด์ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยให้ติดฝักสักเท่าไหร่ ดอกเยอะ แต่ไม่ติดฝักเลย อันนี้ก็ เค สาม อีกต้นนึง ดอกดกมาก ปีนี้นี่ดอกสะพรั่งเลยครับ ปีนี้ อันนี้มะละกอ อันนี้ลูก ที สามหนึ่งหนึ่งห้า มองไม่ค่อยรู้เรื่องครับ อันนี้ก็จะเป็นพิงค์ไดมอนด์ อันนี้เป็นพิงค์เจแปน อันนี้เป็น แอล บี Hybrid ครับ ไล่น้ำเดียวแต่บั้งสวย นี่อันนี้พิงค์ไดมอนด์เหมือนกัน แต่ตัวนี้ติดฝักดีมากเลยครับ จ่ายฝักมาดีมากเลย ผสมเท่าไรก็ติดหมดเลย ส่วนน้อยที่จะไม่ติด อันนี้ก็จะเป็น ทีเล็ก ชีเล็ก อันนี้เป็น แอล บี แท้ด่าง อันนี้ซื้อเข้ามาครับ หัวละพัน หัวละพัน ได้มาสี่หัว สิบสามภูทั้งหมดเลยครับ นี่ หัวที่สอง หัวที่สาม หัวที่สี่ ครับ อืม ไม่ค่อยเยอะครับ ก็ ลูกกราฟปีนี้ก็ ได้ ได้พอสมควร เกือบร้อย เพราะว่าหน่อมันหมดพอดี หน่อมันหมด อันนี้โลเวียกราฟเอง ขายให้เด็กน้อย อันนี้ห้าสิบบาท แตกดอก ดอกออกมาแล้วครับ อันนี้นี่ขายแค่สามสิบบาทนี่ ถ้าใครมารับก็ ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบบาท ประมาณนั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ จะได้ลงคลิปบ่อยๆครับ จะได้มีกำลังใจลงคลิปบ่อยๆ ขอบคุณมาก วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยววันหลังจะลงอากาเว่ให้ดูอีกครับ มีหน่อเยอะเลย เตรียมแบ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ